ตอนนี้พวกเราก็ มาถึงที่หมู่บ้านยูทูบเบอร์สวนยางวิลเลจแล้วนะครับ เราจะมาช่วยกัน ยกโครงบ้านพี่ชัยถอยไปสองเมตรนะฮะ
ก็จะรวมทีมจากยูทูบเบอร์นะครับให้มาช่วยยกเพลิง นะครับ ยกห้องถอยหลังไปหน่อยนึงนะครับตอนนี้ช่างต้อมก็ยึดโครงหมดแล้ว
อืมครับ
นะครับก็ยูทูบเบอร์กำลังทยอยกันมานะครับมาช่วยยก
คนมานะครับ เรียกหลายๆคนนะถอดเกือบไปเนาะไม่สั่นเกือบขาดเนาะ
ผมว่าควรจะสิบสองคน
ครับก็ สิบน่าจะพอพี่เสือเพราะว่าพี่มันมันยังมันยังไม่ได้หนักเพราะโครงล่างยังไม่ยึดเพราะว่าข้างล่างมันไม่ได้หล่อ
บอก สอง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 แปด
สองสี่สิบไหมแปดป่ะ
ยกไปไหนเนี่ยยกยก
ถอยหลังไปหน่อยครับ
ขยับไปหน่อยบ่
อย่างน้อยต้องแปด
สองสี่หกแปดอ่ะประมาณนี้
แต่ถ้าได้สิบสองก็ดีจะได้คานตรงกลางด้วย
ก็เดี๋ยวดูกันมาได้เท่าไหร่
มาเร็วมาเร็วมาเร็วช่วยกันเพื่อนๆมาเร็ววิ่ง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 เร็ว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 
วิ่งไม่ได้ครับมันจะล่มครับ
<laughs> ดินมันลื่นนะทุกคนนะ
คุณปรารถนาเรื่องภาษาขอบพระคุณค่ะ
อ่าทุกคนต้องถอดรองเท้านะฮะไม่งั้น
นะคะทักทายจาก
จะเละหน่อยนะฮะเละหน่อยนะฮะ
เพจอย่างโน้น
ถ้าไม่ถอดรองเท้าแล้วดินมันจะ
คอยคือเบิก
อมเท้าอยู่นะครับ
ค่ะ
พี่เสือขออนุญาตยกรองเท้าให้ดูนะครับ
หนึ่งแปดหก
ตอนนี้นะฮะนี่คือสภาพรองเท้าที่เดินมานะครับ นี่คือสภาพรองเท้าที่เดินมาเป็นแบบนี้นะฮะ
โอ้โหมันต้องถอดนั่นนี่
เละหน่อยนะครับเละหน่อย
พอเลยตีนเปิมเลย
ต้องถอดต้องถอดต้องถอด
ยินว่ามาเอาเงินมา
ค่ะงานนี้นะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ตรงนี้ได้อยู่
สั่นเปล่ามาเลยเลยนี่
ครับตรงนี้จะเละหน่อยตรงนั้นจะแห้งหน่อย
เอิ้นมายังนี่
ฮะ
ได้ยินมามาเอาเงินเลยเปล่านี่
มากินของหวาน
อ้าว
มากินของหวาน เออพี่เดี๋ยวจังเอามาสั่น
เดี๋ยวว่าได้ยกอันนี้นะ
มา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 ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ว่า
นะคะตอนนี้ขอความขอแรง
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะขอบคุณสำหรับทุกๆไลค์นะคร
ร่วมมือร่วมแรงกันนะคะ
เ
ับ
อย่าพูดคนยังไม่ครบนะนี่
ดี๋ยวรอคน
มันลายจะซื้อเนาะ
นี่นี่นี่
ไม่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 
สายไฟนั่นเด็ก
อ้าว
กระสร้างแล้ว
ว้า
เออ
ย
ลืม
เอาสายไฟไปน้ำบ่
รองเท้าใส่ไม่ได้ครับต้องถอด
อย่าป้าใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นให้คน
ใส่รองเท้าไม่ได้
ขี่ข้อกันบ่
มาครบก่อน
หมุนออกกันยัง
ให้คนมาครบก่อน
แก้เชือกแก้เชือก
โอ้กี่ข้านเนี่ยวะ
มาเด้อผู้ใดมีแห้งนะ
เอาแก้เชือกนั่นน่ะ แก้เชือกนั่นน่ะมันตัวไหวนี่
เอาสุพรรณแก่ป่ะ
ก็จักเตรียมพร้อมว่า
โอ้ยกระทาโตมาละคอยเท่านี้ว่ะ
ป้าจะป้ามันถือว่าหอดแปด เย็น
ก็ยกแบบ slow motion
อันนี้อันนี้เหตุที่ต้องขยับไปคือคืออะไรครับผม
มันข่อยนะโว้ยเฮ็ดแล้วแล้วเรียบร้อยผมได้จังเตือนหมู่นะ
เพราะว่า
เพราะว่า
ต้องโหลดใส่คาน กับหล่อเสา หล่อตีนเสามาให้มันทรุดตัวลง
สร้างแล้วข่อยพวก นั่น
มา ว้าวตัว
มามามากับตาเร็วๆน้องก้าวมาช่างแดงมา
มาอีกสองอีกสอง
ไม่ขยับเลย มันคือมันคือมิดจีรีแท้
หมอคืนอยู่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดหยังเพิ่นนั่งไปซื่อ
แก้วแล้วบอกอันลวดมัด
คืน
แม่งาม
นี่เด้
มันไม่ไม่กระตุกกระติกเลย
พออย่าพออย่าพอ
ไม่มันต้องรอพร้อมกันทีเดียว
ใจเย็นครับใจเย็น
มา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 
ก่อน
มันต้องรอพร้อมกันหลายคนไง
เดี๋ยวเราไปยกก่อนนะครับผม
พี่มนาปวดหลังบอก
มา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 
เออเอาเอา
งานนี้ถ้าไม่มีกัปตันมันไม่ขึ้นนะ
ไม่เสร็จหรอกไม่เสร็จถ้าไม่มีพี่กัปตันน่ะ
เอาหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สามเร็ว
อ้าว ทางโน้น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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผู้ให้ทำตามอยู่ผู้เดียว
โอ้ยอยู่ข้างหลังเบิร์ดได้เลย
หนึ่งสองยก
ข้างหลังไม่มีคน
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อะไรบ้าง
เออ เออ เออ
ตาลวดเนาะ
ถอยหลังถอยหลัง
ไป
ใจเย็นใจเย็น
ไป
ติดติดติด
ติดต้นไม้ติดต้นไม้ติดต้นไม้
ต้นไม้นู่นน่ะบนหัวนู่นน่ะ
ต้องเบี่ยงมาทางนี้
เบี่ยงทางไหน
ต้องเบี่ยงไปทางนี้
เบี่ยงมานี้
เบี่ยงไปทางซ้าย
เบี่ยงทางเบี่ยงทางซ้าย
ข้างบนหัวเราติด
มันติดกิ่งไหม
ติดหน่อยเดียวกิ่งอ่ะ
ไหม
เบี่ยงได้อยู่ เบี่ยง โอ้เบี่ยงเบาๆ
ติด
ตัดออกเลย
ตัดเลยตัด
ตัดกิ่งนี่ป่ะ
ก็นี่
ตัดกิ่งนู้น
ถ้าถ้าตัดกิ่งนี้นะจะไม่
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
นั่นเอง
เดี๋ยวข้าจะเพื่อนมาเด้อบาดเลย
ข้างหลัง
บังบังกล้องเหรอ
ว่า
กล้องจะ
อ้าวไทยบันดอกเร็ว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 
งานนี้ถ้าไม่มีผม
ไม่ขึ้นใช่ไหม น่าจะไม่ขึ้นเนาะ
อ่ะร่วมด้วยช่วยกันต่อไปนะครับ
ล่าสุดเกิดอุปสรรคเล็กน้อยครับ
ล่าสุดอีกแล้ว
ติดต้นยางตรงนู้นนะครับนะ
ล่าสุดล่าสุดล่าสุด
ล่าสุด เสื้อขาวเด็กด่วน
มีสองอย่างนะฮะล่าสุดกับด่วน
บ่มีนะ
ไม่รู้อะไรนะฮะ
แมนบ่ไม่แมนสายด่วนบ่
เดี๋ยวต่อไปช่องเสือจะบอกว่าไม่ด่วน
ไม่ด่วน
เออไม่ด่วน
มันมีสักนี่ครับรออยู่ได้อยู่
ขึ้นเลยขึ้นเลย
งานน้อยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟาดนะอย่าฟาดนะ
ฮะ
ช็อตเด็ด
บอยอีก
ขอตั้งกล้องก่อน
ใช้ไม่ยุง แม่นบ่ มันใช้บ่ไม่ยุง
ตัดง่าตัดง่าตรงเหยียบนั่นก็ได้อยู่ดอกตัดออกเลยงานั่นน่ะตัดตรงที่เหยียบ
เอองั้นนั่นแหละ
เอางานใหญ่เลยบ่
นะแม่ เออง่ายๆโลดตัดออกโลด
เออ
เออนั่นแหละกิ่งใหญ่นั่นแหละ
เกี่ยวมางายุงเกี่ยวมาต้นยุง
ลงมาข้างล่างตัดข้างล่างเลย
อ่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับตอนนี้นะขยับบ้านของ
ต้นยาง
แอดชัยชาแนลถอยหลังนะครับไปประมาณ
โอ้
สองเมตรนะฮะสามเมตรนะครับถอยหลังนะครับ
เออเอานี่แหละให้ให้ถึงแปดเด้อ
อ่ะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะวันแห่งความร่วมใจสามัคคีอีกวันหนึ่งนะฮะในวันนี้นะครับผม
อ๋อ ที่ใช้มีดเล็กนะคะเพราะว่ากลัวจะไม่ได้แปดนาทีกันนะคะ <laughs> ที่จริงเราก็มีมีดมีเลื่อยอยู่นะ
เบิ่งมีด
<laughs> นะคะ
เอา
ใช้บางโตนะคะ
น้ำนมเลย
เอาไปใช้นี่เอาไปใช้ เอาไปห่อใช้นี่
ข้างหลังคือบ่มีคนไม่ใช่แต่คนข้างหน้า
ไป
อ้าวเดินไปหน้าหน่อย
หนึ่งสองเฮ้ย
เอาพี่ตั้มอยู่ผู้เดียวเลย <laughs> อีหยังนะ มาอยู่หนากันหมด
ไปไปพูดไปเลยพี่น้องเอ้ย ไปอ่ะ
ว้าลูกเคยข่อยแม่
บ่เปียมันขึ้นมาได้ พี่กัปตันอยู่นี่ยังพี่มันค่อยขึ้นพี่สิบ่พี่บ่
พี่ใช้เป็นหอบแม่
บ่ยางมาอ่อนนี่ก็หูแล้วนะแต่พื้นปีนี่เพิ่งแพ้เพิ่งแข่งแท้
จะคงคนเดียวเลยเหรอคนเดียวสิ
พี่ได้ตัดกิ่งตัวนี้ก็ตัดเลยพี่
เสร็จแล้วบ่
เดี๋ยวปรับตรงนี้ก็ยกเข้ามาตรงนี้
เจ้าบ้านอยู่ไหนเนาะเจ้าบ้าน
พี่ชัยนะคะที่ใช้บริการ
ครับผมขอบคุณนะครับที่ใช้บริการ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ครับสั่งไปเอาของเอาน้ำดื่มบ้านช่างพงได้เลยครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ครับ
โอ้ ครับนี่กำลังยูทูบเบอร์ครับ
คอแห้ง
อ๋อร้านช่างพงมีครับ ไปร้านช่างพงเลยครับ
อ๋อหมอหมดเลยเนาะ
ครับอ๋อครับครับครับเอาเลยครับ
เป็นไง
รู้สึกเป็นไงบ้าง
ความรู้สึกของพี่
ก็ดีใจนะนี่คือกำลังยูทูบเบอร์
เหรอครับ
ครับเดี๋ยวเย็นนี้เสร็จฟาดต่อ
ดีใจทำไมทำหน้าที่ครับ
โอ้เมื่อยฮะเมื่อยฟัน
ดีใจได้เพิ่นได้ยกเดียวเพิ่น
มีด มีดมีดมันกินแรงครับ ไม่ใช่คนกินแรง
ต่อต่อไปต่อต่อต่อทำอะไรพี่
ก็ เดี๋ยวจะหล่อฐานแล้วก็
ครับ
สารสารพื้น
สารฟัน
รอฐาน
อืม
ต้มน้ำร้อนไหมครับ
อ๋อไม่ต้องครับ
วันนี้จะทำกับ
มันก็หล่อไม่ได้สิครับ
อ๋อเขาเรียกว่าหล่อตีนเสาครับ
มันต้องต้มน้ำร้อน
ไม่ต้องต้ม
เอา
เอาหล่อทำไมต้องต้มอะครับ เมื่อหล่อ
ก็เหมือนเขาหล่อนั่นแหละ
อันนั้นมันยำมาตอยครับ
เหรอ
วันนี้จะทำกับข้าวอะไรเลี้ยงพี่น้องยูทูบเบอร์ที่มาช่วยครับ
เอ่อผัดใบยางน้ำมันหอยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมทำให้ก็ให้แอดกัปตันทานก่อน
เอา
อืม
ครับ
ไม่
กำลังยอดอ่อนเลยเนาะ
ครับกำลัง
ใบยางกำลังออกยอดใหม่เต็มเลยนะฮะยอดอ่อนนะครับ
ก็พี่น้อง
สภาพ
แต่ละคุณ
คือดินนี้มันยังไม่อยู่ มันเพิ่งดินดินเพิ่งลงใหม่
ใช่ใช่
ครับ ก็เดี๋ยวจะเอาหินหินคลุกมาลง ลงหินคลุก
ครับ
กินข้าวยังครับ
ยังไงน่ะ ไม่เห็นพูดอะไร
ฮะเขาพูดจบแล้ว มาทีหลังช่องนี้ชอบมาทีหลังตลอดเลยช่องเนี้ย
ไม่เห็นโทรอะไรโทรมา
อ่าเดี๋ยวให้แอดกัปตันแจ้ง
ถ่ายคลิปหรือไลฟ์สดเนี่ย
กับข้าวเหรอว่า เห็นว่าอะไร
แต่ง่ายนี่บอก
ไม่เห็นพูดอะไร
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ปะซอไลฟ์สดด้วยนะตอนนี้ โอ้โห
ของงานนี้งานน้อย
อ่าตอนนี้งบเหลืออยู่
ฟันเทือเดียวนั่นล่ะ
ก็เดี๋ยวทำกับข้าว
เฮ้ย
เยอะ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 
คอยได้ลูกคอยได้ภาพนี่
สามกล่อง
คอยได้ซอสเด็ด
สามกล่อง
สามกล่อง
ครับ ให้บ่าวนุพี่ชัยให้สี่กล่อง
สี่กล่อง
บ่าวนุ
นี่นะครับบ้านของแอดชัยชาแนลที่กำลังเริ่มสร้างนะผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะขอบคุณทุกท่านนะครับ